จัดอันดับสามประสานที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอล สามประสานแมนยู แมนยู
อุ้ย แมนยูอ่ะ
มี
เป็นหนึ่ง
มีโดด้วย โอ้ยเป็นหนึ่ง
โอ้ย
เหมือนเดิมอะราชันชุดขาวเลย
เหมือนเดิม เอาไปหกกันไม่รู้จัก
รู้จัก
อ่า
กูก็ไม่รู้ เอ็มบัปเป้เนย์มาร์เมสซี่
เอาไปสาม
ไปสาม อันนี้เมสซี่ เอโต้แล้วก็
ฮายาบุสะ
ไอ้ใครไม่รู้
เอาไปสี่
ใครไม่รู้ กาเรตเบลเลโอนโดแล้วก็ อะไรใครก็ไม่รู้รามอสมั้ง
คือใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไปห้า อุ้ยสองเลย
โอ้ยสามประสานสามอาโอ้โหหม่อมเหยินครับ
โอ้ย ให้หนึ่ง
เควินเดอะบอยฮาแลนด์
ให้หนึ่งได้เปล่าวะกูชอบฮาแลนด์ว่ะ
ไม่ได้แล้วเพื่อน มีแค่ที่เจ็ดอ่ะ
ทำใจ ทำใจว่ะทำใจว่ะ
มีแค่ที่เจ็ด โอ้ยกด เอ้ย
เฮ้ย
เอาไปแปดแล้วกันเอากดไม่ได้เลย
เอา เอา